ก็ฉันอยากอยู่ข้างเธอตลอดไป อยู่ดูแลให้เธอน่ะปลอดภัย ปืน AUG มาแล้วนะฮะ คุณผู้ชม AUG Battle Begin อาวุธนักล่าค่าหัวแห่งกาลเวลา Get it now โอเค let's go come on everybody คืออยากให้ผมพูดนะภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าเกิดว่าพูดแล้วมันจะฟังไม่รู้เรื่องไม่ใช่อะไร ก็ skin ปืนใหม่นะฮะ คุณผู้ชมปืน AUG นั่นเอง รอบนี้มาพร้อมความสามารถที่ต้องบอกว่าโคตรเทพ เพราะว่ามันมีลั่น 2 แม่น 1 ลบระยะ 1 นะครับ ซึ่งปืน AR เนี่ย ถ้ามันบวกลั่น 2 ดีทุกกระบอก ปืนนี้ก็เป็นปืนที่ collab คู่กับ CR7 หรือ Cristiano Ronaldo ของเรานั่นเอง ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะสุ่มเอาถาวรนะครับ ตั๋วมีอยู่ 704 ใบ คือ skin มันดีขนาดนี้มันก็น่าเอามาเก็บถาวร และอย่างเลข lucky ผม 96 ผมดองเลข lucky ไว้เพื่อสิ่งนี้แหละ ที่ผมไม่เอาถาวร 2-3 กระบอกที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่าต้องการเก็บเลข lucky ไว้รอกระบอกดีๆนะครับ และในที่สุดวันนี้มันก็มา มาดูกันซิว่าต้องโดนกี่ใบ เอ้าอะไรครับเนี่ย เฮ้ยคุณผู้ชมทำไมมันได้ง่ายจังอะครับ 10 ใบได้เลย อุ้ยผมกะว่าจะกดสัก 700-800 ใบนะเนี่ย ช่วงนี้รู้สึกร่างกายขาดไอโอดีน ร่างกายหิวเกลืออย่างรุนแรง GM จัดให้หน่อยนะตู้หน้าขอแบบ 700-800 ใบอะไรอย่างเงี้ย ก็ skin นี้คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่ามันเป็น skin ที่ดีที่สุดของปืน AUG เนื่องจากว่ามันมีลั่น 2 นั่นเอง ก็ผมคงไม่ต้องเอาไปเทียบกับกระบอกอื่นนะเนาะเพราะว่ากระบอกอื่นเนี่ยมันสู้ไม่ได้เลยนะครับกระบอกลั่น 2 ออกมาเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ลั่น 2 แน่นอน ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเอา skin นี้ไป test ใน rank 4v4 นะครับปืนมันดีขนาดนี้ก็ต้องเอาไปลง rank แล้วแหละแต่จะรอดไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง ช่วยข้อความหากันอย่าให้ฉันเป็นห่วง เขาจะมาที่ไอเซทำไมเข้าใจก็เอามาเว อันนั้นเขายังโอมนะอันนี้ยังไม่ได้โอม มาลุยกันวันนี้นอกจากจะดู skin ปืนใหม่แล้วก็ได้ดูชุดลาวาตัวผู้หญิงด้วยนะฮะ อีกหนึ่งชุดที่ยังไม่ได้รีวิวเลยของใหม่มาเยอะจัดจัด เกมแรกก็เหมือนเดิมไม่มีตังค์ซื้อปืนก็ซื้อปืนพกไปก่อนจริงๆก็ไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่นะปืนคนจนจับละคัน เฮ้ยอ๋อเอ้ยอ๋อดึงหัวเอ้ยอ๋อ เอ้ยอ๋อเอ้ยโอ้ต่อยหัวแทนดีกว่า <laughs> เฮ้ย ดึงไม่ขึ้นเฮ้ย เอ๊ะยังไงวันนี้กลางโดมไปเฮ้ยอ๋อเฮ้ยอ๋อนกล่วง ซ้ำทิ้งอุ้ย ติดโดมตัวเอง โดมบังกระสุนตัวเองคือเวลาจะยิงต้องเข้ามาอยู่กลางโดมนะครับกระสุนมันถึงจะพุ่งออกไปได้ไม่อย่างนั้นโดนขอบโดมตัวเองบังยิงศัตรูไม่ได้ยุ่งเลย มาปืนอักมาแววนี่ดูความสวยสก้อนสวยจัดเป็นอักที่ remodel เปลี่ยนแปลงรูปทรงใหม่ด้วยนะครับคือความสามารถก็ดี skin ก็สวยผมชอบมากว่าไงหนวด หนวดเพื่อน love หนวดเพื่อน love น่าจะเป็นคนที่มาจากเกาหลีชื่อนี่เกาหลีมาเลย จังหวะนี้อุ้ยรัวจัดรัวจัดล้มหนึ่ง รัวจัดจัด มันอยู่ตรง ขอบปูนเพื่อนล้มหนึ่งหัวแตกเฮ้ยข้างล่างใครกลางมุ้ง กลางมุ้งเหรอมุ้งหมดนะ มุ้งหมดไวจัง แล้วมายืนกลางซะที่โล่งเลยนะเนี่ย เป็น skill ที่ดีนะครับตัวโครโนแต่ว่าเวลาจะกลางเนี่ยต้องดูจังหวะด้วยมายืนกลางที่โล่งๆแบบนี้คนอื่นเขาก็ระดมยิงเอาได้นะ ว่าไงหนวด หนวดเพื่อน love ชื่อหนวดนี่ผมก็พออ่านออกอยู่นะเบอร์2เนี่ยชื่อเขาอ่านว่าวอนนอนคุก เป็นดารามาจากประเทศเกาหลี ไปหนวดตามมา ตามมาติดๆแล้วชีวิตจะปลอดภัย เดี๋ยวพี่จะพาน้องหนวดไปบูย่า เฮ้ยจุ๊บมา หัวแตกอุ๊ย ไอพี่กล้ากระโดดมาอย่างกับฟงหวินเลย หัวแตก เดี๋ยวขอเติมยาก่อนเอ้าน้องหนวด โธ่น้องหนวดบอกให้ตามพี่มา น้องหนวดไม่ตามเลย พี่ก็ไม่ไหวพี่ขอเติมยาก่อน ใครยิงน้องหนวด ใครยิงหนวดเอ้านี่มันเพื่อนเรา เอ้าแล้วคนนี้ใครดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาเหรอ ไปล้มไปอีกรอบ น้อยแน่ใครมาแอบดึงเมื่อกี้อุตส่าห์ยิงล้มไปรอบนึงเฮ้ย เอ้า ตรงนั้น2ตัว โธ่เพื่อนไม่น่าเลย ไม่น่าเลยเพื่อนทิ้งฉันอยู่คนเดียว ปืนคู่ด้วยคุณผู้ชม ปืนคู่แบบนี้เจอระเบิดสูตรอีกสักลูกไป เอาไปกิน โอ้โหกลางโดมสู้ฮะ โดมมันกันระเบิดได้ ซ้ำทิ้งก่อนเพื่อความชัวร์เดี๋ยวมันอ้อมมาดึงกันอีก คือปืน AUG มันเป็นปืนที่ยิงกลางไกลดีนะครับแต่ถ้าจะยิงใกล้ๆสู้กับปืนคู่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน เราต้องรักษาระยะ กลางโดม หัวแตก ซ้ำทิ้งด่วน จอยวอ เฮ้ย มานี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ น้อยคนสุดท้ายเอาละ 1-1 ฮะคุณผู้ชม วูดเพกเกอร์เหรอมาเด้ แม่มีไอวออีก ก็มาดี วงบีบแน่นอนจังหวะนี้ดูแล้วไม่น่ารอด อักดึงหัว เอ้า อีหยังวะ ดูแล้วไม่น่ารอดผมเนี่ยไม่น่ารอด กะว่าเขาวงบีบแล้วเดินเข้ามาจะยิงหัวเนียนๆซะหน่อยโดนกระโดดยิงหัวแตกซะงั้น ผมอึ้งไปเลย โทษทีนะหนวดเราพาขึ้นบูย่าไม่ได้เอาใหม่แล้วกัน หนวดชอบใจ หนวดขำใหญ่ เรานำอยู่ 2-1 ยังมีโอกาสแก้ตัว ตามมาหนวดตามมาติดๆไอ้ที่ให้ตามติดนี่ไม่ใช่อะไรนะจะได้ดึงได้เวลาล้ม เฮ้ย หัวแตก สวย ข้างหน้าเพื่อน สามทิ้งเลย หัวแตก ล้มสามสามทิ้งไปเกมนี้มาโหด เราจะไม่มีอ่อนข้อ สวย ให้มันได้อย่างนี้ หมดตีไปอย่างสวยงาม คือเล่นดีๆก็เล่นได้นะเนี่ยเกมเมื่อกี้มัวแต่ติดเล่น ก็สรุปให้เลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับปืน AUG skin นี้ต้องบอกว่าเป็น skin ที่ทำออกมาแล้วทำให้ปืน AUG น่าเล่นมากขึ้นครับคือเมื่อก่อน AUG มันไม่มีลั่น2ไงคนก็จะไปเล่นพวกสกา AK XM8 เพราะว่าปืนพวกนั้นมันมีลั่น2ใช่ไหมครับเนี่ยพอมันมี skin ลั่น2ออกมาแบบนี้ทำให้ปืน AUG คนน่าจะหยิบมาใช้กันเป็นปืนหลักมากขึ้นนะครับ มาตามมาหนวดเพื่อน love เฮ้ย อุ้ย เจ็บกางโดมก่อน อุ้ย หนวดเพื่อน love สวย สวยมาก มันมาแล้ว สองคนข้างหน้า ยิงมันเพื่อน อุ้ย หนวด เอ้าใครยิงหนวดเฮ้ยสวยพริกไทย สวยมาก ช็อตนี้สวยเวอร์ โธ่แล้วใครซ้ำหนวดตายเลย ยิงน้องหนวดเหรอ สองคนข้างหน้า เอาพริกไทย เดี๋ยวแป๊บนึง เอาหน่อยหน่อไปกิน ไม่โดน เฮ้ย เอา ใครมาต่อยอะไรเนี่ยเฮ้ยหมัดมวยเหรอ หมัดมวยเหรอเราอ่ะเอา เออ <laughs> โอ้โหโคตรมั่ว อะไรกันครับเนี่ย ไปกระจุกกันอยู่บนกระดูก แต่ก็ชนะนะ
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, no fake love, I want the real stuff, everybody listen up, 'cause I'll only say it once.
I don't